การจัดอบรมวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ให้มีประสิทธิภาพตามหลักมาตรฐานสากล อันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการ และช่วยสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงสร้างความสงบเรียบร้อยของชุมชนและสังคมต่อไป
หลักสูตรการจัดการความปลอดภัยนะครับจริงๆแล้ว เราจัดตั้งขึ้นมาวัตถุประสงค์เพื่อต้องการจะฝึกอบรม บุคลากรที่เข้ามารับการอบรมเพื่อจะพัฒนาองค์ความรู้นะครับแง่คิดมุมมองเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและสำคัญก็คือนำองค์ความรู้ที่ได้ใช้ในการพัฒนาตนเองดูแลชุมชนสังคมจริงแล้วต้องเรียนว่าแนวคิดหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นไปตามพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยวัตถุประสงค์ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยที่รักษาความปลอดภัยให้กับสังคมชุมชน ให้มีความสงบสุขมากขึ้นเหตุผลประการสำคัญก็เพราะว่า เจ้าที่รัฐเองเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจ มีจำนวนไม่เพียงพอในแต่ละพื้นที่ในแต่ละชุมชน ฉะนั้นการที่มี ตามกฎหมายเนี่ยพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะทำให้เจ้าที่ตำรวจเองเนี่ย มามีผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจที่ผ่านการอบรมโดยกฎหมายฉบับนี้นะครับ มาช่วยในการทำงานดูแลป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชุมชนสังคมเองก็จะมีความสงบสุขอาชญากรรมก็จะลดน้อยลงครับ
ทีแรกก็จะกังวลเรื่องหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ หนูไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้กระทั่งการดับเพลิง การต่อสู้หรือระเบียบแถว แล้วพอทีเนี้ยค่ะ เราได้เข้ามาฝึกความตื่นเต้นมันเริ่มเริ่มมีเข้าเข้าเราหาเราทุกครั้งทุกครั้งที่เรียนนะคะ คือเขาจะให้ทดลองจริงอ่ะทดลองจริงทีนี้เราก็คิดในใจว่า ผู้ชายทำผู้ชายทำผู้ชายทำเราไม่กล้าทำแต่พอทีนี้ถึงถึงคราวที่ว่าอ่ะคุณควรทำแล้วคุณเป็นผู้หญิงคุณควรทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำได้ค่ะ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยค่ะ อย่าให้ความกลัวค่ะ มาเป็นข้อบังคับความกีดกั้นของเราค่ะ ไม่ให้เราทำอย่างเงี้ยค่ะ
การฝึกอบรมธุรกิจรักษาความปลอดภัยครั้งนี้นะครับของมอรังสิตเนี่ยจะสามารถที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ บริษัทยามต่างๆนะครับในในเขตของปทุมธานีเนี่ยไปเลยนะครับเพราะว่ามอรังสิตเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชันที่มีประโยชน์นะครับเป็นแนวคิดใหม่นะครับให้กับบริษัทยามเป็นการต่อยอดนะครับของความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่ธุรกิจรักษาความปลอดภัยต้องมีนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม